ทางด้านน้ำเงินก็มวยเจ้าบ้านครับมวยในตัวเมืองสุรินทร์ครับ ชมเลยครับ
ดูว่า ปล่อยหางมาในดูกันที่ในแล้วสู้กันที่ในเลยนะ นี่ขยับเข้ามาอ๋อโอ้โห คนเล็กหัวใจโตนะ ได้สูงได้ลอยกว่าครับคุณมณิษฐ์กับทางด้านของฝั่งโตเงินนะ
ประสบการณ์อยู่ที่แดงครับกระดูกประสบการณ์เพดานบิน แล้วก็กำลังนะครับว่ากำลังไต่เต้า มาจากมวยต้มหน้ามวยไทยครับ เสียงดีท่านสสประหลงเจริญพร และสจพัชรชัยเจริญพร ให้การสนับสนุนนะครับ เริ่มดีวันดีคืนขึ้นมาแล้ว โตเงิน มีทั้งโตทอง มีทั้งโตเงินครับ
ดูครับ ดูว่า เอาละของจริงเริ่มมาแล้วคนเล็กหัวใจโตนะ นี่ครับทางด้านของฝั่งแดงนะ ทีมเชียร์จากมวยไทยเรือนลำปลายมาศตอนนี้มากันเยอะนะ
วันนี้จากบุรีรัมย์ยกทีมมาเชียร์ครับถึงสุรินทร์เลยครับ วันนี้ก็เป็นการชมมวยแอดนะฮะของอีสานทางอีสานตอนใต้ครับอีสานตอนล่าง บุรีรัมย์กับสุรินทร์เจอกันอ้าวหวดคนละดอกออกคนละที
ก็ดูว่าใครแม่นครับอย่างนี้นะใครเจ็บครับมีคำถามนะยกแรกนี่ตอมโมโหนี่ยังสะกิดไม่ได้นะ
เป็นมวย เป็นมวยขวาขวาเจอกันครับขวาเจอขวา ทีบ <laughs> ตรงกันทีบซ้ายซ้ายหน้า
แม่วันนี้ฝั่งแดงนี่เสียเปรียบช่วงนิดนึงครับแต่ได้ส่วนหนานะพี่รุ่งสุริยะนะ แม่
ต่อน้ำหนักด้วยนะ
น้ำหนักนี่1 กิโลกรัมดูว่าจะมีผลอีกไหม
น้ำหนักเป็นตัวชี้วัดหรือเปล่านะสำหรับมวยเด็กๆอย่างนี้นะ
เป็นกระดูกประสบการณ์นะผ่านมวยเวทีมาเยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นยอดโพเงิน ต่อเวทให้น้ำเงิน1 กิโลครับมีผลไหมเอ่ยอ้าวดูเบียด ดูลูกนะฮะลูกเข้าทำกันทั้งคู่
จบยกที่หนึ่งครับ ไปชมโฆษณาสวยๆแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยมาชมกันต่อยกสองครับ
วันนี้ต้องขอบคุณครับขอบคุณครอบครัวดีพร้อมครอบครัวสันติสุรินทร์ที่เราได้ชมมวยดีๆครับเสียงปรบมือครับ ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวของสันติสุรินทร์ดังๆหน่อยครับปรบมือด้วยครับ โอ้หายากมากครับ ชมมวยของภาคอีสานนะครับจากหลายจังหวัดโอ้โหถือว่ารายการวันนี้นี่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับนี่ถ้าไม่ใช่ครอบครัวของสันติสุรินทร์ ครอบครัวดีพร้อมไม่ว่าจะเป็นปิยะไม่ว่าจะเป็นชาละวันและก็สันติสุรินทร์ไม่สามารถที่จะนำมวยต่างสายต่างศึกนะแต่ละจังหวัดมาเจอกันที่นี่ครับพี่น้องชาวสุรินทร์ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยที่เราได้ดูมวยกัน ได้ดูทั้งเวทีสวยๆนะหมอลำทำมวย ดูทั้งนะฮะทางด้านของทีมงาน นะครับของเพลงประกอบจังหวะครับสุดยอด และก็มวยต่างสายต่างศึกครับวันนี้ถือว่าพี่น้องชาวโคกกระชายโชคดีมากๆเลยครับ เลี้ยงลงครับ ลงมาเลยครับพี่เลี้ยงครับวันนี้กรรมการเพชรพนมรุ้ง นี่มีคิวตัดสินหลายงาน 28 ที่ วัดสวนใหม่กระสัง วันที่ 1ที่วัดเกใหญ่ครับงานใหญ่งานยกช่อฟ้าสารการเปลี่ยน ยิ่งใหญ่มากๆรายการดีครับสุรินทร์ดีหลายหลายงาน หลายจังหวัดครับโดยเฉพาะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันครับวันนี้อากาศหนาว
เจเวียงทีมงานชาโนลี่อุบลนะครับ ให้รวบรวมมาที่16,000 บาทครับ
เอา ไปเลยครับ ยกสอง เอาละมาดูเข่าครับ ล้มแล้วคล้องแล้วแต่ยังไม่ได้ครับมีการไล่ขา มีการไล่ขาไล่แขน พยายามทีบ ข้อในจากจอมหัวแข้งซ้าย ยอดภูพันเก้าพยายามจะจังหวะอยู่ครับเดินเข้ามา ควบรวบ นี่ขึ้นคอ เหน็บมาให้ตรงกันเหน็บเข่าเอาไล่ขาไล่ขานี่ ยิงครับ ต่อย โอ้ทีบ ยอดโพพันเก้าพยายามจะขยับ ตรงมาพยายาม ขยับทีบวันนี้ไล่ยาว ขาคอ รวบโอ้ ยอดภูพันอยู่ขึ้น โพพันเก้าโต้นี่ ตี ขาไว้ นี่เอานี่เอามานี่พวกรวบปิ้ง เด็บเด็บมาโอ้โห ความมันจริงๆครับบนเวทีนี่ ประเภทมวยระดับเวที ตรงมันเข้าขา ยอดพมันพยายามล็อกแขน
โอ้ยกสองนี่เดือดแล้วอาจารย์มาน็อตตอนนี้สถานการณ์ เข้าวงในครับ โอ้ย
โอ้ ครับ ภูทรนักแข่งวันนี้คู่นี้ ผมเป็นแค่แอด กับพัฒนาใน แถบอีสานใต้ครับโอ้โห
ไม่ใช่ นี่ขยับเข้าไปโอ้โหดูครับ ดูช่วงนี้ อย่างนี้เนี่ยสนุกครับท่านผู้ชม ไม่ชอบเลยครับ
โอ้ไม่ครับโอ้
โอ้ ทีมเชียร์จากไทยเรือนนำไปมาสั่งเดินเลยครับ สั่งเดินแล้วครับ
เอา แข้งขวาแข้งขวา
มาสิมาสิมาแล้ว
โอ้โห โอ้ขึ้นมา โอ้โห
ของดีขึ้นห้างอ้าวหมดยกสองครับหมดยกสองเลย
หมด โอ้โหพี่น้องครับ ไม่มาดูวันนี้พรุ่งนี้คุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเลย
ไม่คุยเรื่องมวยไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องกันเลยครับ
คนไม่อยู่แล้ว
โอ้ ต้องชื่นชมคนประกบด้วยครับ มือโปรของเราสองมือโปรโอโคราชและก็ต้อมราชภัฏ
ฝากผลงานนะ
โอ้โหอะไรจะสุดยอดปานนั้น
ฝากผลงานของหนุ่มต้อมราชภัฏแล้วก็โอโคราชด้วยนะ
ครับ เป็นโปรโมเตอร์ที่กำลังมาแรงครับสองหนุ่มโอ้โห เรียกว่าสุดยอดเลยครับวันนี้ครับ โอโคราชและก็ต้อมราชภัฏนั่นเองครับ
ก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อมวยเด็กครับโดยเฉพาะโปรโมทมวยเด็กวันนี้หอยหวานพัฒนาก็มาด้วยนะ
ครับวันนี้พี่น้องจากโคราชก็มากันเยอะครับมากันเยอะมากเลยครับ เป็นความภูมิใจของครอบครัวสันติสุรินทร์ครับครัวดีพร้อมครับวันนี้จัดงานทำบุญให้แก่คุณพ่อพันธ์นะฮะคุณแม่สมภพและก็โกจนาดีพร้อมนะครับบุญกุศลที่ได้ทำวันนี้ก็น่าจะได้รับอานิสงส์ด้วยกันครับ อ้าวลง <laughs> ลงครับวันนี้มีรุ่งภูทรมีรุ่งแซมมีดีเจจอยครับปุ๋ยประสาทกลับแล้วมั้งเนี่ยครับตอนนี้โอ้ เช็คเรตติ้งก่อนครับ เช็คเรตติ้งนี่ไม่ใช่ว่าจะได้รับการชูมือจากกรรมการนะต้องอีก 2-3 ยก อีก3 ยก
ต่อไปก็เก็บยก3ครึ่งทางครับ แดงนี่ก็ยอดโพเงินน้ำเงินโตเงิน เงินต่อเงินนะพี่รุ่งสุริยา
เงินไหนเงินแท้เงินไหนเงินปลอมอ่ะเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ สู้กันอย่างนี้นะ เอาให้ถึงดีกาไปเลยครับ
โอ้โห โอ้ย นี่มีเหวี่ยงด้วยครับเหวี่ยงแหม กดให้ล้มเลยโอ้ทุกคนทำเพื่อเรา คุณครับสับมือ
ขยับเข้าไปอีกโอ้โหต่อยแข้งขวาครับ ตรงนั้นก็หมัดสวนหนักๆนี่บิดมาตั้งตีหมัดเข้าไปกับทางด้านของ ยอดโพเงิน ยอดโพเงินนี่ จากเมืองยะโมโคราชจะมาซ้อมบุรีรัมย์นะ ขยับเข้ามาต่อยแข้งขวาแข้งขวาเลย ตรงนั้นก็จับทางครับรับตัวสวนเข้าด้วยซ้ายหน้าขวามา มาสิ
ฝ่ายเดินยอดโพเงินก็ฝ่ายเดิน
ของเราเห็นชัดเจนครับ ความยาว ขณะที่ทางด้านของยอดโพเงินเนี่ยชนไม่ยั้งนะพี่รุ่งนะอาจารย์มานิด
ประเภทว่าหายใจทำเหงื่อไปเลย
โอ้โห ไม่มีหายใจนะครับไม่มีหายใจ
มาสิแลกกันแล้วครับแลกกันแล้วครับเข้ามาเสียบเข้าไป
เอา
เสียบเข้าไป
โอ้ย กดแต่ละดอกแต่ละทีครับบอก เลยครับออกเนื้อกันเลย
บรรยากาศของสนามนะครับโอ้ยถูกใจโคตร
เลย มา
เข้า
ไม่ใช่ตี
ความยาวครับน้ำหนัก1 กิโล เริ่มจะออกฤทธิ์แล้วพี่รุ
โอ้โห เอา ขาเอาดัก หมัดมา
ส่ง
เอา โอ้โห ทั้งคู่ เข้าเหลือเกิน
สู้กันที่กำลังสู้กันที่แรงปลายครับโหมดยกที่3นะครับ
โอ้พี่น้องครับมันไหมครับถ้ามันปรบมือหน่อย
น่ากินน้ำนะครับ
อ้าว โอ้โหโคตรมันครับโคตรมันครับวันนี้นี่ต้องยกให้เครดิตกับโอโคราชต้องราชภัฏประกบมาครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณครอบครัวของดีพร้อมครอบครัวสันติสุรินทร์ วันนี้จัดมวยอย่างสุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงครับวันนี้ชมรมแอดนะครับไม่มีที่ไหนจัดได้เหมือนที่นี่ งานนี้แหละครับเป็นงานแรกของสุรินทร์ที่จัดได้ยิ่งใหญ่มากๆครับโอ้โหใครไม่วันนี้นี่เสียดายมากๆเลยครับ
แฟนๆนี่แหมหนาตาครับ มาร่วมงานบุญศึกวันกตัญญูครับ โดยครอบครัวของพี่สันติสุรินทร์ครับ ครอบครัวดีพร้อมครับ
ครอบครัวมวยครับครอบครัวนี้นักมวย เสมอกันเสาเที่ยงธรรมเมื่อก่อนฮะสันติสุรินทร์ เมื่อก่อนก็ชาละวันสิงห์เดชา โอ้ในอดีตนี่ชกแบบมันๆเลยครับ
แล้วก็พี่ปิยะเป็นยังไงนักมวยเก่าไหม
ใช่ครับปียะก็ชกครับชกเช่นกัน มีแต่นักมวยครอบครัวมวยครับ เอาละมาดูกันเลยยกต่อไปนี้เป็นยกแห่งความมันสะใจ โอ้ คู่มวยไทยวันนี้สุดยอดมากครับ ใครไม่มาดูวันนี้ก็เสียดายมากๆครับเสียดายที่อากาศมันหนาวโอ้
ถึงหนาวก็อยู่ได้นะ
หนาวแต่เราก็มัน
ถ้ามวยสนุกนี้อยู่ได้
มัน ครับ ให้ดีเจจอยพักสักครู่เดี๋ยวมอบไมค์ต่อครับให้พักก่อนสักครู่
มันต่อกัน
ลุย
เช็คเรตติ้ง
แดงก็เช็คเรตติ้งก็เช็คเรตติ้ง ยกสี่ครับมาดู
ยกสี่ยกสำคัญครับ แดงนี่ยกโพเงินน้ำเงินนี่โตเงิน40,000ครับคู่นี้
40,000ไม่ธรรมดา โอ้เยอะเหลือเกินเก่งและจริงใจนะ โอ้ เทคนิคไม่สำคัญอยู่ที่อาวุธอยู่ที่ความจัดจ้านครับความหนักหน่วง โอ้มา ไป
เพื่อนาที
เอา โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย แทงแล้วแน่นครับ เลย แน่นเลย เตะซ้ายเจอโต้ด้วยขวาซ้ายหลุดขวาไม่โดน โอ้โห
เสียบไล่แขนสู้ตี อะไรอีก
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้
อ้าว โอ้โดนไป 3-4 เม็ดครับ อย่างนี้
ต้องบอกว่าเขาวงในของทางด้านของยอดปืนโชว์ แรงเหลือเกินครับ
เสียบอีกแล้วเสียบอีกแล้วครับ ดูครับดูชุดนี้ เรามาพูดตัวชอบ
เอาละ
ถอยนะครับ
แทงคืนเหมือนกันครับตัวเองครับ
อยู่ที่
พวกซ้ายไปทีนึง
โอ้โหอยู่ที่กรรมการอยู่ที่ การตัดสินใจนะครับยกสี่ครับยกสำคัญมากๆเลย
ถือว่าชิงเข้าเป้านะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ
ชิงจังหวะกันครับโอ้โห
เหยียบมาที่คันเร่งนะครับ เหยียบมาที่คันเร่งแล้ว ยอดภูเบศครับเสียบมา
เอาละเอาละ
ตีลากมา
เฮ้ยเฮ้ย
เสียบ โอ้เสียบอีกครับตอนนี้
โอ้ยโอ้
เอาละต่อยด้วย
โอ้โห
ขวาที่ได้ที่บ้างนะครับทางด้านของยอดภูเล็ก
หมดยกที่สี่
หมดยกครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสนามครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับปรบมือดังๆ
ปรบมือปรบมือปรบมือ
ใครปรบมือขอให้รวยขอให้รวยนะ
โอ้โห มาในฐานะนี่มวยเล็กๆนะชกอะไรมันเหลือเกินครับชกเกินค่าตัวครับเรื่องชกเกินค่าตัวนะลูกภูทร ชกเกินค่าตัวครับ
ต้องบอกว่าทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับไอ้หนูอนาคตไกลครับ
ถ้าเป็นผมกับรุ่งภูธรในชั่วโมงนี้นี่ ไม่ต้องชมถึงขนาดนี้เป็นลมตั้งแต่ไหว้ครูนะครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาต แจ้งไปยังทีมงานชาโรเล่อีกคนนะครับ ให้รวบรวมมาที่ 16,000 บาทนะครับ ให้รวบรวมมาที่ 16,000 บาทครับ นะครับ รับทราบชาโรเล่ 16,000 บาทพออีกสองทีรัตเก็บมาแล้ว คู่ต่อไปเตรียมด้วย มันแบบนี้พี่น้องครับวันนี้โอ้ถือว่าท่านมาชมมวยด้วยความสบายอกสบายใจครับขอบคุณครอบครัวสันติสุรินทร์ด้วยครับ ที่ได้ทำบุญอุทิศให้แก่คุณพ่อพันธ์แม่สมภพและก็โอนชนาดีพร้อม ครอบครัวดีพร้อมของสันติสุรินทร์เป็นครอบครัวมวยครับวันนี้ได้ดีเพราะมวย ท มวยแล้วก็ได้ดีได้ดี เมื่ออยู่ในวงการมวยก็ได้ทำบุญครับทำบุญทำกุศลทำให้ ส่วนบุญส่วนกุศลได้ทวีนะฮะความหลายอย่างครับทำให้ครอบครัวมีความสุขมีครอบครัว นะครับจัดมวยให้เราได้ดูกันฟรีๆ เอ้ายกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายลุงเบียร์ยกสุดท้ายแล้ว
เอาดูว่ายกห้ายกสุดท้ายครับ ยังพอมีเวลาครับ แดงนี่ยอดโพเงินครับสรีระขาชนขามีอยู่แล้วครับ ในล้วนๆครับ
ยกเดียว ยกเดียวนะท่านผู้ชมยกเดียวยกเดียวมาโอ้โห นี่ ไม่มีมาเองหมดนะฮะโอ้โหว่าตั้งซ้อมมาดีอย่างดีครับซ้อมมาอย่างดี
ขณะที่โตเงินครับไม่อยากให้จับนะแต่เล่นวงนอกครับ นี่ของรัวๆครับเอาเตะขา
ไม่แตกได้แข็งแกร่งเลยครับไม่แตกได้แข็งแกร่ง โอ้โห ดีอย่างเดียว ออกแข้งเอามาแข้ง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 มา
เอา
เอาหายอดหายอด
เอาหนีได้
หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้นะครับ โอ้โห
โอ้ เอามาแข้งลงโอ้โห
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาต้องลุกได้สิครับ
คู่นี้ก็ถือว่าได้เสียเลย เตะเตะกันเลย มา ได้แข้งมาเตะแข้งแล้ว
โอ้โหโดนหมัดครับ
มาให้ตรงกันมีหมัด
วันนี้เต็มที่เลยครับยอดโพเงินครับ
โอ้โห ดูครับดูอย่างนี้นะฮะ มันเป็นเกมการชกที่สนุกเร้าใจนะนี่ขยับเข้าไปอีกยอดพงเงินยอดพงเงินเอาแข้งขวาเลย
ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่ตรงกันไม่ได้ยาวได้ใหญ่
ต้องยอมรับนะพี่รุ่งอาจารย์มานิต
โอ้โห
วันนี้ก็ นัดนี้ก็ถือว่าไม่เป็นรองนัดของวันลุมพินีนะ
ใช่
เมื่อคืนนะ
ครับ ใช่ครับวันนี้ โอ้โห หมูปิ้งนี่กระชูเลยโดนหมัด
ต้องยอมรับว่าโตเงินวันนี้นะ แผนสู้ได้ดีมาก
ซ้อมมาดีครับซ้อมมาดี
โอ้ใช้จังหวะนี่ ฝีมือนี่คอยดักเตะดักต่อย
โอ้
หมดยกสุด
หมดยกหมดยกหมดยก้สุดท้าย
โอ สุดยอดไปเลยนะ
โอ้โหทั้งคู่น่ารักมากครับนี่สุดยอดเลยครับ สุดยอดของมวยชุดเล็กไอเอสวันนี้ครับชมมวยไอเอสวันนี้ขอบคุณครอบครัวสันติสุรินทร์ด้วยครับครอบครัวดีพร้อมนี่คู่ที่น้ำเงิน โอเงินประกรณ์พรสุรินทร์เป็นฝ่ายเบียดชนะไปแบบสนุกโอ้โห ดูจะ